ข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ข้อที่ สิบเอ็ด ข้อใดถูกต้อง รูปสามเหลี่ยมสองรูปอะค่ะ จะคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะต้องมีขนาดของมุมอะค่ะ เท่ากันเป็นคู่ๆทั้งหมด สาม คู่เลย ข้อแรกบอกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปใดๆ จะต้องเป็นรูปที่คล้ายกัน ตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ของสองรูปนี้ เราจะเห็นว่ามีมุม เก้าสิบ องศาทั้งสองอันเลย แต่ว่ามุมนี้อะค่ะเป็น สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า ส่วนอันนี้จะเป็น หกสิบ กับ สามสิบ นั่นหมายความว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน ข้อสอง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสองรูปใดๆ เป็นรูปที่คล้ายกัน นี่คือตัวอย่างของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือจะต้องมีด้านสองด้านเท่ากัน มุมที่ฐานเท่ากัน อันนี้ก็มีมุมที่ฐานเท่ากับ เจ็ดสิบ ทั้งคู่ ส่วนรูปนี้มีมุมที่ฐานเป็น ห้าสิบห้า ทั้งคู่ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แต่ไม่ใช่รูปที่คล้ายกัน ข้อที่สาม รูปสามเหลี่ยมมุมป้านสองรูปใดๆ เป็นรูปที่คล้ายกัน นี่ก็คือหน้าตาของรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน โดยมีมุมหนึ่งอะค่ะ มีค่ามากกว่า เก้าสิบ องศา อันนี้คือ เก้าสิบหก ส่วนอันนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ องศา และก็ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน ข้อสุดท้าย รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสองรูปใดๆ เป็นรูปที่คล้ายกัน คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ จะต้องมีด้านเท่ากันทั้งสามด้าน และมุมทั้งสามจะต้องเท่ากัน ซึ่งก็คือ หกสิบ องศาเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอีกหนึ่งรูป ก็จะมีคุณสมบัติหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ดังนั้นจึงสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสองรูปใดๆ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันด้วยค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อที่สี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ